เริ่มแล้วนะคะงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานี 12 วัน 12 คืน
รวมของกินจากทั่วประเทศเครื่องเล่นจัดเต็มแสงสีคอนเสิร์ตทีอลังการมากปีนี้ร่วมมิตรออลลี่มันเดย์ลำไยไหทองคำมิตรปูพงศิษฐ์คัมภีร์วันมิวไดมอนด์กันเนอร์ชลีขอบคุณค่ะภูวสิทธิ์เมคอภิสิทธิ์บานูนบิ๊กแอสโอมสลันจะไปมันกับเจ๊
เทศ พร้อม เวท คำผุน ไทยทศ ยังกู ไม่พัช โจอี้ ลา และ หรือ
บอล
แข
ทีมฟุตบอลมือแป้น้องเจ้าจังหวัดอุดรธานีของจิ้นมาเลยกินวันนี้ตัดขาพรุ่งนี้นะหวานน้อยนะคะ
คนเดียว
เราไม่ได้อร่อยที่สุดแต่แม่ค้าสวยที่สุดละลายตั้งแต่อยู่ในลิ้นเละตั้งแต่อยู่ในกล่องว้า
ร้านใหม่ๆก็มากันเยอะเลย
อย่างกุ้งย่างมันกุ้ง
กลิ่นมันกุ้งนี่หอมตำดังทะเลย่างราดข้าวกับไข่ยางมะแล้วไปต่อเจ้าแม่ยำหอยนางรมหอยอวบเด้งเข้าไปนะบอกเลยว่าโคตรไปล้างปากต่อด้วยสออชาชีสครีมชีสโคตรอร่อยนี่เลยขนมเปี๊ยะเจ้าดังเจ้าอร่อยล่าสุดหมูหย่องน้ำสลัดกัดไปเต็มคำกับขนมต้มแม่มาลาด้วยโคตรเด็ดทะเลยำน้ำผลไม้มิลฟุตทีเฟเป้ชาใต้ล่านะเพื่อนๆพี่ๆก็มีอีกหลายอย่างเลยนะของหวานเครื่องดื่มมาเมื่อสุกแนวไปแถวเครื่องเล่นมีมากันหลายเครื่องเลยฮอดบ้านผีสิงเดินไปจะปลาโป่งปลาไม่ปากอันปลาบ่ปากนี่ทำบ่ได้จักเทือบอกตรง
ห่อหมก กิน แล้ว หอย กิน แซ่บ ขูด และ ไส้ใหม่ หรือจะ ตามมา หรือจะ อี แล้ว ของข้าว หรือจะ ก็ มี
ตั้งแต่วันที่1ธันวาถึง12ธันวา2568